สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้แววมาอีกแล้วเนาะแววมาแป๊บๆจ้ะ วันนี้แววจะพาเพื่อนๆมาดูนะว่าแววทำอาหารกลางวันห่อกับข้าวอะไรให้ลูกๆ กินเป็นอาหารกลางวัน ตอนนี้เด็กๆเขากำลังเรียนออนไลน์กันอยู่จ้ะ เดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงเขาก็เลิกเรียนออนไลน์พักหยุดกลางวันเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะมากินอาหารกลางวันกันจ้ะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามมาดูว่าแววทำอาหารกลางวันอะไรให้ลูกๆกินเนาะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยจ้ะ ก่อนอื่นเราก็จะให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะว่าแววใช้ปลาอะไรเนาะ เนี่ย เป็นปลาแซลมอนจ้ะ ถุงนี้อยู่ที่ประมาณ 1 กิโลกรัมเนาะ เราซื้อมาในราคา 400 กว่าบาทจ้ะ จะมีหลายชิ้นอยู่ในถุงเนี่ย เนี่ยเขาจะหั่นมาเป็นชิ้นประมาณเนี่ย มีอยู่หลายชิ้นเลยจ้ะ เราซื้อมามันอยู่ในช่องแช่แข็งเนาะ แล้วออกมาละลายน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะ เนี่ย เราจะทอดให้น้องเจนตากับน้องอลิเซียคนละชิ้นจ้ะ เดี๋ยวเรามาแกะถุงกันเลย นี่จ้ะเพื่อนๆ เราจะล้างน้ำก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะเอาไปทอด นี่จ้ะ ก่อนอื่นเราก็จะใส่น้ำมันมะกอกลงไปด้วยเนาะ ใส่ลงไปแค่หน่อยเดียวจ้ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ส่วนผสมลงไปเนาะหมักปลาจ้ะ เราจะใส่ผงหัวหอมลงไป ผงกระเทียม มีเกลือ พริกไทย เราจะใช้ผงปาปริก้าด้วยจ้ะ จะให้แบบออกสีแดงๆหน่อยๆ เราทำทั้งสองด้านเลยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปทอดในกระทะจ้ะ เอาลงกระทะเลยจ้ะเพื่อนๆ น้องอลิเซียจะไม่กินผักสดเนาะเพื่อนๆ เราก็เลยต้องไอเนี่ย ลวกบรอกโคลีอ่ะให้เขา เราต้มน้ำไว้แล้วจ้ะ ใส่ผักบรอกโคลีลงไปเลย เพื่อนๆขาดไม่ได้คือมะนาวเนาะ เพราะว่าเราจะต้องเอามะนาวอ่ะ ไปบีบใส่ในปลาแซลมอนจ้ะ ผักที่แบบลวกไว้สุกแล้วเนาะเพื่อนๆ เราก็จะมาตักใส่ในถ้วยเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามากลับด้านปลากันเลยจ้ะ เราเจียวกระเทียมไว้หอมแล้วนะ เราก็จะใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไปเลยจ้ะ เสียงเขาที่เราหุงไว้สุกเหรอ เราจะใส่เกลือลงไปหน่อยนึง พริกไทย แล้วก็ผงหัวหอมด้วยจ้ะ หน่อยนึง แค่นี้แหละ เดี๋ยวเรารอให้หน่อไม้ฝรั่งเราสุก เราจะไปเตรียมมาหั่นสลัดให้น้องเจนาต้าก่อนจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นผักสลัดให้น้องเจนาต้าจ้ะ เดี๋ยวล้างผักไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใส่ในกล่องเนาะ นี่จ้ะ เราจะใส่ผักบรอกโคลีลงไปด้วย ใส่มะเขือเทศลงไปด้วย ตามด้วยแครอทจ้ะ เราก็จะหั่นเป็นรูปหัวใจแบบนี้เนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เป็นรูปหัวใจ ใส่ลงไป เรามีผักแค่นี้เนาะ วันนี้เราก็จะใส่แค่นี้จ้ะ เดี๋ยวเราไปเอาชีสมาใส่ก่อนจ้ะ โรยชีสลงไปเลยจ้ะ แล้วเราจะมาใส่น้ำสลัดเนาะ ใส่ลงไปในกระปุก ปิดฝาแล้วใส่ลงไปในกล่องจ้ะ เดี๋ยวเอาข้าวมาใส่ในกล่องของน้องอลิเซียกันจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมปลาลงไปเนาะ นี่จ้ะ ปลาที่เราทอดไว้เมื่อตะกี้ จะใส่ปลาลงไป เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไอ้หน่อไม้ฝรั่งเนาะ ลงไป เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำพริกให้น้องอลิเซียกัน พริกป่นพริกแดงบ้านเราจ้ะ ยังเผ็ดเลย ใส่น้ำปลาลงไปด้วย เสร็จแล้วเราก็จะบีบมะนาวลงไปจ้ะ เห็นเนาะ บีบใส่ในกล่องไว้แบบนี้จ้ะ แล้วก็ใส่ลงไปในกล่องเขา น้องอลิเซียจะชอบกินผักชีจ้ะ ผักชีบ้านเราอะ เราจะใส่ลงไปด้วย เดี๋ยวเราก็จะเติมปลาใส่ในกล่องนี่ให้น้องเจนาต้าเนาะ นี่จ้ะ ปลาของน้องเจนาต้า เราก็ใส่ลงไปในนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาแกะผลไม้เนาะ วันนี้เรามีส้มจ้ะ เราจะใส่ส้มลงไปด้วย ส้มแบบเนี้ยจะออกเปรี้ยวๆหวานๆจ้ะ จะไม่หวานไปเลย น้องอลิเซียน่ะจะชอบกินอะไรที่แบบออกเปรี้ยวๆหน่อยๆ มีบลูเบอร์รี่ด้วยจ้ะหน่วยนึง เราก็จะใส่ลงไปเนาะ นี่ก็โรยลงไปให้น้องอลิเซีย แหววลืมเนาะเพื่อนๆ แหววลืมผักบรอกโคลีที่แหววลวกไว้ให้น้องอลิเซียด้วยจ้ะ เราก็จะใส่ผักบรอกโคลีลงไปด้วย เราก็จะใส่ผักบรอกโคลีให้น้องเจนาต้าด้วยจ้ะ นี่เป็นข้าวกล่องของน้องเจนาต้าจ้ะ มีปลาแซลมอน มีผักบรอกโคลี ขาดไม่ได้คือผักสลัดจ้ะ น้องเจนาต้าชอบกินผักสลัดผักสดมากๆเลย ผลไม้ต่างๆเนาะที่แบบมีในตู้เย็น น้ำสลัด กล่องนี้เป็นของน้องอลิเซียเนาะจะมีปลาแซลมอน มีข้าวสวยข้าวกล้อง มีหน่อไม้ฝรั่ง ขาดไม่ได้จ้ะน้ำพริก <laughs> น้ำพริกผงแล้วก็ผลไม้ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวลูกๆเราก็ลงมากินข้าวกลางวันกันแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะปิดกล่องเลยเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวลูกๆเราก็ลงมากินข้าวกันแล้วจ้ะ ใส่ในกล่องไว้แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ของน้องเจนาตากับน้องอลิเซีย เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าลูกๆแหวว จะให้แหววถ่ายคลิปวิดีโอตอนที่เขากินอาหารกลางวันกันไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันก็แหววจ้ะว่าน้องอลิเซียกับน้องเจนาตาจะให้ถ่ายคลิปหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ I'm on my lunch break right now, so I'm gonna eat my lunch.
น้องเจนาต้าพักเบรกตอนกลางวันจ้ะ นางลงมากินข้าวแล้วนางให้แม่ถ่ายคลิปวิดีโอได้จ้ะ ส่วนน้องอลิเซียไม่อยากออกกล้องเนาะ เลยไม่ได้ถ่ายน้องอลิเซียจ้ะ น้องเจนาตากำลังจะราดน้ำสลัดลงไปในสลัดจ้ะ น้องอลิเซียไม่ยอมออกกล้องเนาะวันนี้ ทุกครั้งเวลาที่แหววจะถ่ายคลิปวิดีโอลูกๆเนาะแหววจะต้องถามเขาก่อนจ้ะว่าวันนี้จะให้แม่ถ่ายคลิปวิดีโอได้ไหม ถ้าเขาบอกว่าถ่ายได้แหววก็จะถ่ายเขาลงในคลิปจ้ะ แต่ถ้าเขาไม่อยากออกกล้องแหววก็จะไม่ถ่ายเขาลงในคลิปเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววมาตลอด ทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่า ยังไงแหววก็ขอฝากคลิปวิดีโอคลิปนี้ของแหววแล้วก็คลิปต่อๆไปของแหววด้วยจ้ะคลิปนี้แหววก็ขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้เนาะเพื่อนๆ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย